ครับนะครับวันนี้นะครับสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ บ่ออนุบาลตะพาบน้ำไต้หวันนะครับ ก็เลี้ยงเป็นเศรษฐกิจได้นะครับ นี่คือบ่อที่เราจะเตรียม เอาไว้นะครับ เพื่อเอาลูกตะพาบมาลงนะครับ ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ตะพาบไต้หวันนี่นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ทั้งบ่อดินบ่อปูนก็ได้นะครับ สามารถเลี้ยงได้นะครับ ท่านผู้ชมเลี้ยงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับบ่ออนุบาลนะครับของตะพาบน้ำที่ออกมาฟักตัวจากไข่นะครับ ที่เราเก็บจากบ่อแม่พันธุ์มานะครับเดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันนะครับ นะครับ เราก็ถึงแล้วบ่อ อนุบาลตะพาบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีตะพาบลูกตะพาบไหม นะครับ นี่ครับ ลูกตะพาบไต้หวันนะครับ ที่ผม เพาะนะครับเอาไว้นะครับ นะครับตะพาบไต้หวันนี่เลี้ยงง่ายนะครับ นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะลงให้ท่านผู้ชม ดูนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปอาจจะ เราดูการฟักตัวของตะพาบน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ การเก็บไข่ตะพาบนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ รายการอิ๊วชุ่มหัวอกนะครับ